สวัสดีครับแฟนคลับช่องไทยสารคามพาเพลินสารบันเทิงวงการหมอรำมาฝากทุกท่านนะครับ สวัสดีครับยิ่งใกล้วันเข้ามานะครับสำหรับเปิดฤดูกาลปีที่ 10 หมอลำใจเกินร้อยในวันที่ 27 ดังนั้นก็ต้อง บอกเลยว่าช่วงนี้บอสบอยเข้มนะครับติวเข้มสำหรับศิลปินนะครับทั้งแดนซ์แล้วก็ทั้งลำเรื่องต่อก่อนดังนั้นเดี๋ยวจะพามาดูไปชมบรรยากาศนะครับการติวเข้มของบอสบอยว่าจะติวเข้มขนาดไหนนะครับ
นักเรียนฟัง ครูศิลป์ให้ฟัง สาธุการกราบก้มประนมแนบหัตถาเทียมเกศาขมาแปนมิทั่วแดนที่มาล้อม มโนยมประสงค์ตั้งไว้ใบบุญพระคุณทานได้มาซอยลำในงานศรัทธาท่านผู้จ้างกุศลสร้างเตรียมพระคุณ ญาสนิทมิตรแก่นคุณ ยังอบอุ่นอุลาหมายฝากกายใจลงเทียมตักให้หักเหี่ยมอย่าไม่มาอ่าง พวกลูกหลานกำลังสร้างรวมพลังคนรุ่นใหม่ ขอฝากซื้อศิริชัยสู้อ้อมใจ พวกพี่น้อง กระผองเท่าสัวนิรันดร์ เจริญ เด้อ ใส่ละ อันใดอีกต่ำก่อนใดอีก ฉากใดก่อนนะโอ้นี่ฉากนี้เนาะ อันนี้พระลานานี่ เดินเข้ามาเวลาคอยนี่ท่านดีพวกเจ้าเล็ง เสียงบทก่อนบนบันประชันแต้มนักแสดง บาทนี้ที่ผู้แจง ได้เขียนแต่งอักขระบรรจงเขียนปลายปากกาจากภูมิปัญญาทาน กล่าวถึงองค์ผู้บ้านเจ้าพญาเมืองกรุงสินต่อ องค์บดินทร์ผู้เป็นพ่อชมอยู่พินมิงเงาเทวีเจ้าออกว่าการ เวลานั้นพระเนินหลายสัวพระชันษาไว้ชนะมาถึงแก่กายลงแล้ว บ่มีแนวหยุดยั้งสังขารคงบ่คงที ครบกำหนดพอดี60 ปีมาหอดแล้ว คือวันนี้ นั่นแน่นอน ผู้ฟัง เอ่ย
เอาเด้อบัดนี้เด้อฉากนี่เอาไหมเอาแบบจริงจังพร้อมห้ามหลงก่อนล่ำผู้ใดหลงก่อนล่ำสิให้แล่นอ้อมบ้านพักเลย พอพญาก็จริงจังพร้อมเด้เฮายิ้มเฮาหัวบ่ได้ดิไปหัวกวนตะคน
แล่นได้เยอะอ้อมบ้านพัก แต่ว่าแล่นไปถือคอกหมูที่มันเต็มที่
เบื้อง
ไม่หยัง
เอาเจ้าอย่ามายิงแขวใส่ข่อยอย่าทางดังใส่ข่อยไหมล่ะข่อยบอกอีหลีได้นี่ข่อยซีเรียสมันใกล้สิเปิดวงแล้ว
บ้า
บัดนี้เอาอีหลีบัดนี้คันหมอลำหาหกคนในฉากนี้คันผู้ใดหลงผู้ใดฆ่านี่ เจ้ารับผิดชอบ
เอา
เฮ็ดให้มันดีให้ข่อยว่าให้ได้ เอาลำเย่ลำ
ตั้งใจเด้อทีมเฮา เดี๋ยวยุบสภาไหม
ฟังเด้อทางพากินลูกชายแม่
ตั้งใจรำดี
เมืองของเฮาตั้ง
เห็นว่าหัวหน้านอนฟังอยู่นั่น
แต่กี้
เดี๋ยว
มีทางอยู่นี่
ย่ำรำจะเจ้าลงออกดัง
เอา เสียงไหนสั่ง
ที่ตัวก็จะเอามาติดกันไว้ มันสิว่าพานน่ะนะ รำ
เอาลำจากไหนลำบอกพี่เสือกินกันเอา
แม่แม่แม่ไปทุกอย่าง แม่แม่ทิ้งแฮม แม่ทิ้งเฮาลำยองทำแดง
เล่น ข่อยว่าเอาไม่บึงไปออกฉากอื่นซะ กวนสมาธิหมูนี่เลยนี่
ออกจากเอื้อนจังได้ ว่าถึงหอดจากของออกว่ามันเขาหอบจากนี้หมดละสิ ก็จะเห็นรูปมันร่ำขี้ไล่จะออกก้อนงู
โอ้ยเจ้าของล้ำดี
นั่น ตัว
โอ้ย
ว่าไป
เมืองของเฮาตั้งแต่กี้
ตั้งใจ
ไฟมีใหม่ทั่วนคร
บ่ต้องปิดกับเครื่องนั่นน่ะ
เอาเสียงสด
ประสบนิกรเดือดร้อนเจ้ายังอ่อนทานากา
เออ
บ้านมึงมีปัญหาเด็กเพิ่งผ้าใส่เพื่อน คือดาวเรียนเคียงป่า อาศัยกันหันคงป้อมมาลาดเมื่อก่อเกลือเมืองบ้านจังอยู่เย็น เป็นสัมพันธ์ผูกข้องสองเกี้ยวสหายเกิด
โศกตินี่
บ่โศกดอกซึ่งกึ่งโศกกึ่งบ่
ฟ้าขึ้นตกดะลึงเกิดคำเสนอคือยิ่งใหญ่ เมาบอกบอกบ่ได้หัวใจเท้าสั่นสะเทือน พ่อปะเนาโศกของ มาดึงจองไปประหารถึงสงสารบิดาพ่อพระองค์ผู้ทรงเก่า พากินเมื่อความเบามองดูเมียแค้นจอนอ นาตยาเอ๋ยเจ้าเสียนดีบ่พอสิตายกันต่อหน้า น้ำตาอาย ผัดลาวเสือน เด้น้อง นี่ ที่แรกเขาก็ลำมาธรรมดาบัดสิหันมาใส่เมียพี่เขาจัง เบา บัดบายแขนจลอพี่เขาจังแขนจลอ มองดูเมียแขนจอลอ พากินตกตะลึงเกิดคำเสนอคือยิ่งใหญ่ เมาบอกบ่ได้หัวใจเท้าสั่นสะเทือน พอปาเน่าโศกคอง มาดึงจองไปประหารทั้งสงสารบิดาพอพระองค์ผู้ทรงเก่า พากินเมื่อความเบามองดูเมียแค้นจดลอ หน้าตายาเอ้ยเจ้าเสียนดีบอพอสิตายขันตอดหน้า น้ำตาอาย ผัดลาวเสื่อม เดนอง นี่ เอาว่าเบิ่ง กระยาน
พากินตกตะลึงเกิดคำเสนอคือยิ่งใหญ่
อืม
บอกบ่ออกบอกบ่ได้หัวใจเท้าสั่นสะเทือน
อืม
พ่อปาเราสู่คอง มาดึงจองไปประหารทั้งสงสารพระบิดาพ่อพระองค์ผู้ทรงเก่า พากินเหมือนความเบาเหลียวดูเมียแค้นเจอ
แค้นจอดลอ
พากินเหมือนความเบาเหลียวดูเมียแค้นโจโล
เออ
หน้าตายาเอ้ยน้องเสียนดีบ่
พอสิตา
พอสิตายขั้นตอน
กันตอน
เออ
น้ำตาไหล ผัดเล่าเสือม เดนอ
ได้แล้ว ลำอยู่ มวนอยู่ดอก
สำหรับฤดูกาลนี้หมอลำใจเกินร้อยก็จะซ้อมนะครับ2เรื่องลำเรื่องต่อกรนะครับ2เรื่องแล้ววันที่27บอสบอยก็บอกว่าไม่อยากที่จะให้ผิดพลาดเลยนะครับเพราะว่าหากมันผิดพลาดอะไรส่วนต่างๆเดี๋ยวคนก็หยิบไปพูดตรงจุดนั้นตรงจุดนี้ก็ต้องมาแก้ตัวต้องมาอธิบายในความผิดพลาดดังนั้นบอสบอยก็อยากจะให้ทุกอย่างนะครับมันเป๊ะมันดีที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับทั้งในส่วนของลำเรื่องต่อกรงานโชว์ต่างๆแล้วก็แดนวันที่27นะครับเราไป ดูไปชมนะครับด้วยตาเราเองในวันที่ 27 ที่จะถึงนี้นะครับกับเปิดฤดูกาลหมอลำใจเกินร้อยแอดมินไม่พลาดล้าน%อยู่แล้วเจอกันด้านหน้าเวทีนะครับอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์นะครับจะไม่ได้พลาดข่าวสารเจอกันวันที่ 27 หน้าเวทีเด้อ